นั่นแหละนั่นแหละบูม headshot เฮ้ยเขาให้ยึดจุดนี่หว่าแล้วเราจะยิงกันทำไมครับเนี่ย ยึด B ครับยึด B ครับเดี๋ยวแพ้ครับรีบยึดเข้าครับ เฮ้ยแล้ว A เราโดน A เราโดน A นำ ประกาศราชนีในคาไลนาโส เพื่อนไหนต้องเอาหน่อยแล้วจังหวะนี้ แล้วโอ้โห เฮ้ย เฮ้ย เจอนี่หน่อยนี่ไง เฮ้ย นี่ไง เฮ้ย หลบหลบหลบใจเย็นใจเย็น เฮ้ย โอ้มั่วแล้วมั่วแล้วจังหวะนี้มั่วแล้วเอา reload นานมาก reload นานมากนั่นแหละเฮ้ยนั่นแหละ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  ตรงนี้แหละตรงนี้แหละนัวเนียมาโยเยแน่ วู้ วะ เฮ้ย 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 เย้ จังหวะนี้ตรงนี้เลยเนี่ยต้องตรงนี้เลยนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละกี่ตัวไม่รู้โอ้โหโอ้โหมากันรัวๆมากันรัวๆ